5 4 3 2
ครับท่านผู้ชมครับที่นั่งอยู่ข้างๆผมนะครับก็คืออาจารย์นายแพทย์วันชาติสุภจตุรัสนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์นายแพทย์วันชาตินะผมขอเรียกคุณอาหมอแล้วกันนะครับ คุณอาครับ ตลอดระยะเวลาของคุณอาผมดูแล้วนะครับ นานมากที่คุณอาลงมาทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการรณรงค์ให้ประชาชนลดละเลิกบุหรี่นะครับ
ครับ
ครับเมื่อก่อนก่อนที่ คุณอาจะมาทำตรงนี้เนี่ยคุณอาหมอได้ทำอะไรมาบ้างครับตอนนี้
ต้องเรียนคุณดอนนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ย ผมเป็นแพทย์ ดูแลเรื่องการผ่าตัดทางสมอง
อืมครับ
แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยในการทำงานผมเนี่ยก็ต้องไปเป็นผู้บริหาร สถานพยาบาลด้วย เมื่อครั้งหนึ่งเนี่ย ผมเคยสูบบุหรี่นะ สูบเยอะด้วย แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ย ผู้ใต้บังคับบัญชามาปรึกษาผมในฐานะเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ ว่าเขาจะทำโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์เนี่ยเป็นโรงพยาบาลปลอดบุหรี่ ท่านผู้อำนวยการเห็นด้วยไหมอ้าวเราในฐานะเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลบอกดี เรื่องดีเพราะว่าดูแลเรื่องสุขภาพคนของเราด้วยดูแลสุขภาพคนไข้ด้วย แต่คนที่หนักที่สุดคือตัวผู้อำนวยการเองต้องเลิกด้วย นะครับก็เลยเป็นผลที่ทำให้ผมเลิกบุหรี่ตั้งแต่วันนั้น แต่ว่าก็เป็นประสบการณ์นะครับว่า เราจะเลิกยังไง เดี๋ยวนี้เรามาคุยกันนิดนึงนะครับ ว่าวิธีการจะเลิกเนี่ยมันมีกระบวนการยังไงมันลำบากลำบนไหมหรือว่ามันสามารถจะเลิกได้ยังไง นะครับแล้วก็จะนำไปสู่ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ของ บริษัทบุหรี่ซึ่งเขาพยายาม สร้างขึ้นมาทดแทนหลังจากที่เราพยายามต่อสู้เรื่องรณรงค์ ให้มีการเลิกลดละเลิกบุหรี่มวนบุหรี่มวน เขาก็หันไปทำผลิตภัณฑ์ใหม่กันหลายหลายหลายชนิดขึ้นมาเพื่อมาทดแทนการตลาดของเขา นะครับอันนี้เดี๋ยวคงจะมีการพูดกันตรงนั้นนะครับแต่ก่อนอื่นก็ต้องเรียนว่านี่คือประสบการณ์แล้วผมก็ได้มาทำงานที่กทมนะครับแล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายก่อนจะเกษียณเมื่อ 20 ปีที่แล้วก็คือรองปลัด กรุงเทพมหานครดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมดูแลเรื่องการสาธารณสุขของคนกรุงเทพครับ
แหมผมฟังตรงนี้แล้ว ฉุกคิดนิดนึงนะครับว่า ก่อนที่จะมาทำเกี่ยวกับในเรื่องของการลดละเลิกบุหรี่คุณอาหมอก็สูบหนักด้วย
ครับผม
ถามนิดนึงครับในช่วงแรกที่เลิกเนี่ยยากไหมครับ
เริ่มหรือเลิก
เลิกครับ
เอาเลิกเนี่ยนะครับยากครับ ต้องบอกว่าเลิกบุหรี่เนี่ยเลิกยากเพราะอะไรครับเพราะมันเป็นยาเสพติด แล้วเป็นความเคยชิน
อืม
คนเราเนี่ยนะครับไปติดกับยาเสพติดแล้วก็ความเคยชินก็คือเคยคาบเคยคีบ เวลาเราเลิกเนี่ยมันมีความรู้สึกเหมือนกับว่าอะไรมันหายไปจากชีวิตเรา สิ่งที่เคยทำ นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยครับก็คือ ฤทธิ์ของยาเสพติดที่เราจะต้องสู้ กับการอดเพราะฉะนั้นหลายคนว่าเวลาอดบุหรี่แล้วหงุดหงิดนั่นแหละครับเพราะท่านติดยาเสพติดคือนิโคตินในบุหรี่ผมก็เป็นครับตอนนั้นแต่ว่า ต้องเรียนว่าร่างกายเราเนี่ยไม่ได้ยอมรับนิโคตินเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งของการมีชีวิตนะครับร่างกายเองเนี่ยพยายามขับมันออกเพราะรู้ว่ามันเป็นของไม่ดี เพราะฉะนั้นมันจะขับออกทางปัสสาวะทุกวันนะครับ ในรูปของโคตินีน ถ้าเราไม่เติมเข้าไปเราไม่สูบเพิ่มเข้าไปอีก มันจะมีอยู่เพียงชั่วระยะหนึ่งซึ่งเราหงุดหงิดงุนง่าน เพราะเราติดมันอะแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งซึ่งมันถูกขับจนกระทั่งร่างกายสามารถจะปรับตัวกับการไม่มี นิโคตินในร่างกายแล้วเนี่ยเรากลับไปเหมือนคนปกติเลยเพราะคนเราเกิดมาก็ไม่ได้มีนิโคตินมาในตัวเราเกิดมาปราศจากนิโคตินเรามารับเข้าไปทีหลัง นะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถจะกลับไปสู่วิถีชีวิตปกติโดยไม่มีนิโคตินได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับสำหรับผมเองผมใช้เวลาประมาณ3สัปดาห์ นะครับเพราะเราสูบไปเยอะนะครับใช้เวลา3สัปดาห์ ประเด็นที่2ก็คือความเคยชินกับการได้คาบได้คีบอะไรอยู่ นะครับก็ ปรับตัวเองไปคาบไปคีบอย่างอื่นแทน นะครับบางคนก็คาบดินสอบางคนคาบปากกานะฮะแต่ว่าเวลาออกจากห้องทำงานแล้วจะไปคาบดินสอปากกามันก็แปลกๆอ่ะ
<chuckles> ครับ
ผมก็ใช้คาบไม้จิ้มฟัน นะครับและในที่สุดเนี่ยไอการที่เรามีอะไรติดอยู่ที่ปาก มันก็ทดแทนกันได้และในตอนหลังเนี่ยก็ทุเรศตัวเองว่าคาบไม้จิ้มฟันอยู่ได้ก็บ้วนไม้จิ้มฟันทิ้งก็จบ นะครับก็ไอความเคยชินที่เคยคาบเคยคีบมันก็หมดไปด้วยพร้อมกับฤทธิ์นิโคตินซึ่งเป็นยาเสพติดในตัวของผมก็หมดไปด้วย ก็ไม่ต้องสูบมาประมาณ30กว่าปี40กว่าปีแล้วครับ ก็หลังจาก ไม่สูบแล้วเนี่ยร่างกายแข็งแรงขึ้น นะครับดีขึ้นมากเลยเมื่อก่อนหายใจติดขัดอึดอัด นะครับเคยมีบางครั้งถึงกับหลอดลมตีบหายใจไม่ออก เดี๋ยวนี้ไม่มีเลยครับเดี๋ยวนี้สบายมากนะครับเดี๋ยวนี้ยังแข็งแรง80แล้วก็ยังทำงานช่วยสังคมได้ครับผม
โอ้อันนั้นคือในสมัยก่อนนะครับว่าเคยคาบเคยคีบผมสัมภาษณ์มาหลายท่านนะครับก็ให้เหตุผลแบบนี้เหมือนกันนะครับกว่าจะเลิกได้คาบคีบแล้วก็เลิกไปในที่สุดแล้วฤทธิ์นิโคตินก็จะหายไปเอง
ครับ ครับผม
แต่ในปัจจุบันครับ ผมเคยได้ยินได้ฟังเนี่ยหลายๆคนเนี่ยบอกว่า ตอนนี้เขามีวิธีใหม่ที่เขาจะเลิกผมก็ลองคุยกับเขาดูอ้าวพี่จะเลิกแบบไหนวิธีใหม่โอ้ตอนนี้ผมสบายแล้ว ผมไม่สูบแล้วบุหรี่ตอนนี้ผมใช้บุหรี่ไฟฟ้าซึ่งทำให้เลิกได้นะแล้วผมรู้สึกว่ามันก็ดูดีขึ้นจริงไหมครับเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าแบบนี้
นี่ไงครับก็เราก็กลับไปเหมือนอย่างที่เราพูดตะกี้เนี่ย
ครับ
ว่าบุหรี่มันมีอะไรดี บุหรี่เนี่ย มีสารนิโคตินซึ่งเป็นยาเสพติด มีความรู้สึก เคยชินต่อการคาบการคีบ เพราะฉะนั้นการที่บริษัทบุหรี่เขากำลังต้องสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมาทดแทนบุหรี่มวนซึ่งตอนนี้กำลังถูกโจมตีมากแล้วก็เขา มีการขายได้น้อยลงเขาก็เลยต้องไปสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ โดยการสร้างบุหรี่ไฟฟ้าเกิดขึ้นมา ก็ต้องถามว่า ลองดูสิครับบุหรี่ไฟฟ้าคืออะไร บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะครับองค์ประกอบมันมีบ้อง
อืม
บ้องมาทำอะไรครับก็คือมาสูบ มาอม มาคาบมาคีบนั่นแหละพูดกันง่ายๆคือทดแทนการคาบคีบบุหรี่มวนก็มาคาบคีบบุหรี่ไฟฟ้าแทนมีอะไรถืออยู่ในมือ มีใส่ในปากคอยดูดนะครับ อันที่สองในบุหรี่ไฟฟ้ามีอะไรครับตัวบ้องเองเนี่ยมัน มีผลต่อเพียงเรื่องของการคาบและคีบ แต่ตัวที่เป็นนิโคตินจริงๆนะไม่ใช่ในบ้องบุหรี่ไฟฟ้า มันต้องมีสังเกตดูสิครับเอาถามคนสูบบุหรี่ไฟฟ้าคุณสูบแต่บ้องได้ไหม มันไม่ได้หรอกครับมันต้องมีน้ำยาใส่
อืม
น้ำยาที่เขาเรียกว่า e-liquid หรือ e-juice เขาต้องใส่เข้าไป มันขาดกันไม่ได้ถ้าจะสูบบุหรี่ไฟฟ้ามันต้องมีทั้งบ้องและมีน้ำยา น้ำยา e-juice หรือ e-liquid เนี่ยคืออะไรครับ มันคือนิโคตินครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราใช้บุหรี่มวนเราเผาใบไม้ ในใบไม้คือใบยาสูบเนี่ยนะครับแล้วเป็นพืชชนิดเดียวที่มีสารนิโคตินเข้มข้นที่สุดเราไม่เอาใบมะม่วงใบมะปรางใบมะขาม มาพันสูบนะครับเราต้องเอาใบยาสูบมาพันสูบเพราะในใบไม้อย่างอื่นไม่มีนิโคตินหรือมีน้อยมาก แต่ใบยาสูบหรือ tobacco เนี่ยมันมีนิโคตินสูงเราก็เลยไปติดนิโคตินแล้วเราก็มาเผาใบไม้ นะครับทีนี้พอเผาใบไม้เกิดควัน ก็มีคนไปต่อต้านบอกเนี่ย ในการสูบบุหรี่มีน้ำมันมีทาทำให้เกิดมะเร็งมีควันทำให้เกิดบุหรี่มือสอง บริษัทผลิตภัณฑ์เขาก็บอกถ้างั้นเขาทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมาใหม่ ไม่ต้องมีน้ำมัน ไม่ต้องมีทาโดยเขาไปสกัดเอา นิโคตินสกัดเลยนะครับเอาจากใบยาสูบ เอาเพียวๆมาเลยแล้วมาใส่ในน้ำ แล้วบรรจุขวดมาขายให้เรา ที่เราเรียกว่า e-juice หรือ e-liquid นั่นแหละต้องใช้คู่กันครับเพราะเรากำลังสูบนิโคติน เราสูบนิโคตินครับแต่นิโคตินเนี่ยมันระเหยได้เขาก็เลยต้องใส่พวกกลีเซอรีนหรือโปรพิลีนไกลคอลเข้าไป ผสมเพื่อให้มันระเหยยากหน่อย ไอ้ตัวกลีเซอรีนหรือโปรพิลีนไกลคอลนั่นแหละเวลาโดนความร้อนแล้วเนี่ย มันก็กลายเป็นสารก่อมะเร็งได้เหมือนกันแต่มันอาจจะมีน้อยกว่า ในบุหรี่ธรรมดา นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับสิ่งที่เราได้จากบุหรี่ไฟฟ้าคือนิโคตินซึ่งเป็นยาเสพติด นะครับเพราะฉะนั้นเราได้สองอย่างเลยครับได้ยาเสพติดและได้การคีบการคาบ ผมท้านะครับถ้าจะเอาบุหรี่ไฟฟ้าสูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้วสามารถจะเลิกบุหรี่ธรรมดาได้ต้องไม่ใส่ e-liquid ครับ ท่านถือบ้องมันแล้วก็สูบบ้องมันอวดคน นะครับในนั้นอาจจะมีแบตเตอรี่แต่แบตเตอรี่มันไม่ได้ไปจุดอะไรเพราะไม่มีน้ำยา ในกรณีอย่างนั้นท่านจะไม่ติดนิโคตินเพราะท่านจะไม่มีนิโคตินแต่ท่านจะค่อยๆลดอัตราการสูบลงแต่ยังยอมที่จะให้มีอะไรถือคาบคีบอยู่แล้ววันหนึ่งท่านก็จะรำคาญไอ้ที่ท่านถืออยู่ไอ้บ้องบุหรี่ไฟฟ้านะครับแล้วท่านก็จะวางมันเองเพราะบ้องบุหรี่ไฟฟ้านี่หลายพันบาทนะครับ แล้วยังต้องไปซื้อไอ้นิโคตินเหลวไอ้ e-liquid e-juice เนี่ยมาอีก มันมีกรณีครับ กลางค่ำกลางคืน e-liquid หรือ e-juice เนี่ย เกิดหมด แต่ท่านอยาก ก็ต้องไปเซเว่นอีเลฟเว่น ซื้อบุหรี่ธรรมดามาทดแทนกลายเป็นติดมันสองอย่างเลย ทั้งบุหรี่ธรรมดาและบุหรี่ไฟฟ้า เขาเรียกว่าสูบสองอย่างเลย dual smoker นะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งครับซึ่งบริษัทบุหรี่พยายามจะทำกำไรโดยการเลิก ลดปริมาณการผลิตบุหรี่มวนเพราะเขากำลังถูกโจมตีมากแล้วก็อัตราการขายลดลง มาโปรโมทเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า นะครับ แล้วบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย ผมว่าเป็น ผมต้องชื่นชมนะพระราชบัญญัติ ควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบปี 60 ขอชื่นชมกระทรวงพาณิชย์ ที่ออกกฎกระทรวงเรื่องให้บุหรี่ไฟฟ้าเป็น ผลิตภัณฑ์ ผิดกฎหมายห้ามนำเข้าห้ามถือครอง ห้ามใช้ห้ามสูบห้ามแจกจ่าย นะครับอันเนี้ยมันเป็นเรื่องซึ่งทำให้คนเราเนี่ยได้รู้สึกว่าเอ้ยทำไมเราอยู่แบบธรรมชาติไม่ได้เหรอเราต้องการอากาศบริสุทธิ์ทำไมเราต้องไปสูบนิโคตินทำไมเราต้องไปสูบควัน นะครับแล้วก็นิโคตินตอนเนี้ย ที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเอามาเป็นกีฬามาแข่งขันใครจะพ่นควันได้เป็นรูปเป็นร่างอะไรต่างๆซึ่งมันไม่ใช่อะกีฬามีตั้งเยอะตั้งแยะ
โอ้โห โอ้ขนาดนั้นเลยนะครับ
ทำไมต้องไปเอากีฬาที่ฆ่าตัวเองมาแล้วนิโคตินเนี่ยเวลาเข้าไปในตัวเนี่ยนะครับนอกจากเป็นยาเสพติดแล้วเนี่ยทำลายเส้นเลือดด้วยครับ มันทำให้เกิดการอักเสบของเส้นเลือด นิโคตินเป็นสารเคมีที่ทำให้เกิดการอักเสบของเส้นเลือด การอักเสบของเส้นเลือดผลคืออะไรครับเส้นเลือดตีบครับ เส้นเลือดตีบมันตีบทั่วร่างกายนะแต่มันแสดงอาการที่ไหนก่อนเท่านั้นเองถ้ามันแสดงอาการที่สมองก็เป็นอัมพาต ถ้ามันแสดงที่หัวใจก็หัวใจเส้นเลือดตีบตาย ถ้าไปมีผลที่ปลายนิ้วปลายเท้า ก็เน่าต้องตัดแขนตัดขา ถ้าไปเกิดที่หน้าก็หน้าเหี่ยวหน้าย่น ถ้าไปเกิดที่ตาก็ตาบอด เพราะอวัยวะทั้งร่างกาย